ไปไหม ไปนะ อุ้ยอุ้ย อะไร น้ำร้อนตรงนี้ตัว เอา เลยก่อน เลยนะเลยจากนี้ เดี๋ยว นี่ก่อน เออเรื่องตัวแล้วแต่นี้ไม่รู้ ไม่รู้ ลงมา ตัวแล้วตัวแล้ว กากากาพริกกาพริกมะเขือ เอาชีสขนมค่ะ ตัว ข้าวคั่ว หมดเลย ปลาเอาไว้ค่ะ น้ำปลาร้าน้ำปลาต้มสุกค่ะ น้อยด้วยนะคะชุบชุบค่ะ คนค่ะคน อันนี้ เริ่มตัวแล้วค่ะให้กินก่อน มาน้อยเริ่มเป็นตัวแล้วค่ะต้องทำเวลาแล้วค่ะ เลย น้อย น้อยลงใส่หน่อยเดียวน้ำปลาน้ำปลาน้ำปลาไปหน่อย อันนี้โอ้ยน้ำซุปใส่เดียวแล้ว เสร็จก็ไปสี่ แล้วกันนะลงกันดี อันนี้ อู้เดี๋ยวนะเลยนะ ดูสักน้ำก็เป็นตัว สวัสดีจ้าพ่อแม่ยอดอีกแล้วจ้าแม่ยอดกินเท่าที่มีกินยำได้แซ่บยำนั่นจ้ามื้อนี้แม่ยอด ลาบเครือหมอน้อยจ้า ของแซ่บอีสานจ้า อย่างคนโบราณรู้กันจ้า นี่จ้าลักษณะหน้าตานางเป็นอย่างจี้จ้า อันนี้อันนี้หมอน้อยเด้อจ้า เนี่ย เอามาเด็ดเป็นใบมาจากสกลนครจ้าแม่ยานาง นี่แม่ยองเป็นยานางเป็นสีไว้ค่ะ กินได้ค่ะ อันนี้หมอน้อยจ้ะนางเริ่มเป็นตัวแล้วจ้ะ เครือหมอน้อยเด้อเนี่ยเป็นตัวแล้วเห็นปะค่ะ จากที่แม่ยายเฮ็ดในคลิปไปเบิ่งเห็นปะเนี่ยเป็นตัวแล้ว เนี่ยเป็นวุ้นโดยอัตโนมัติจ้ะ เห็นปะจ้ะเป็นน้ำเป็นตัวแล้ว ยามลาบกับบ่ได้มีหยังมีข้าวคั่ว หอม ข่าอ่อน ปลาไอปลากระป๋องก็ได้ปลาทูก็ได้หยังก็ได้กบเป็นเขียดได้เบิดจ้ะ อืม อืม แซ่บ บ่ได้กินมา หลายปีอยู่ อืม เป็นตัวแล้ว เกลือเกลือหมอน้อยด้วยจ้ะ สมุนไพรอีสานบ้านเฮา ไม่ใช่ใส่ยำเป็นนางบอมเด้ ยองยนางใส่น้ำจ้ะ ให้เป็นนางเป็นตัวเลยจ้ะนี่ ลาบเฮ็ดก็จังลาบเท่านี่แหละใส่มะเขือน้ำ อยากกินพี่ก็ได้ส่งมาให้จ้ะ มันยังน้อย มาจ้ะ ใบไม้เป็นลักษณะนี่แหละ ย่อมาก็เป็นอย่างซี่คือมันยังเฮ็ดได้อันปกหน้าปกคลิปมันละจ้ะ เพิ่นฝากนางเกลือมาหน่อยมานำ หอยพร้อมแต่หอยอันเสียเน่า เนี่ยก็เลยบ่ได้ใส่ มาเด้อยายหน่อยเด้อมากินนั่นเกลือหมอหน่อยเด้อ สมุนไพรของมักแม่ยอด ก่อนเฮ็ดน่ะต้องเฮ็ดเครื่องไว้ก่อนเพราะว่ายองเลือดนางสิละลายตัวโดยอัตโนมัติ เห็นบ่ นั่นนางเริ่มจะละลายแล้ว เป็นบุญโดยอัตโนมัติเลยเด้อ สมัยเป็นเด็กน้อยนะ พ่อให้เขาเฮ็ดสู้กินประจำพ่อน่ะมันมาล้างบ่ออยู่ คนโบราณเพิ่นว่า คนท้องเนาะ กินเครื่องมาหน่อยแล้วก็ลูกง่ายเพิ่นว่า แต่บ่ต้อง ปรุงเครื่องเด้ เพิ่นบอกว่าย่องแล้วกินเลยเพิ่นว่า มันลื่นเนาะเพิ่นว่า อืม แซ่บ เห็นบ่ นางก็จะเป็นแผ่นของนางสิล่ะ อืม เป็นบุญอัตโนมัติเลย ผู้เฒ่าผู้โอเป็นหูอยู่แต่เด็กน้อยใหม่ก็สิบ่ค่อยฮู้กันเนาะ แต่บางคนเขาเจ้าก็บ่ค่อยกินเครือน้อยเขาเจ้า บ่เคยกินแบบนี้ มาเด้อจ้าสุขุสุคนเด้อกินได้ไม่ใหญ่เด้อลองมึงเด้อ ลองได้ไม่ใหญ่สิหูบ่มันแซ่บ ของมัก ไม่ลองเลยตีน้อย ไม่ลองเหรอ ของอร่อยนะลองดูแล้วจะติดใจ สมุนไพรบ้านเรา ต้มน้ำปลาแดก ถ้ามีปูมีปลาก็ปลาใส่ มีปลาทูใส่ปลาทู มีกบมีเขียดใส่ได้คือกัน มีหอย คือเขาลาบเท้านี่แหละ ใส่น้ำไปนั่งน้อยหนึ่ง น้องใส่น้ำกันนี่ล่ะ ใบนางคือใบโพนี่ล่ะเห็นปะ เกิดน้ำตามป่าจะตัวมือจะกะก็ปลูกเอาแล้วล่ะ คือวุ่นเลย ไม่ต้องแช่จะนั่งแกงโดยอัตโนมัติ อีกหน่อยสมัยใหม่ก็สิบ่ค่อยฮู้กันดอกเนาะ แต่รุ่นแม่ใหญ่แม่ใหญ่ฮู้ บ่ได้เมื่อบ้านสองปีแล้วบ่ได้กินเพิ่งได้กินนี่ล่ะ ก็เลยฝากมาให้ พ่อมาข้อ หมอน้อย เครือหมอน้อย ภาษากลางก็ นางเริ่มละลายแล้ว มันอยู่แถวป่ามัน สมัยก่อนนะพ่อไปหายายนางมาเก็บหน่อไม้ละเก็บมานำพ่อรู้ว่าลูกมากิน ก็ไม่ได้ลูกกิน สมัยแต่ก่อนให้ไม่ค่อยได้ใส่อย่างเนาะ มีกบมีเกียดก็ใส่ไป ตามภาษาบ้านนอกเขาเนาะ ใส่ปลาทู ตัวหนึ่ง ข้าวคั่วหัวหอม กินได้สบายเลย ไม่ไงมาก แต่เกลือมาหน่อยนะ หลังเกลือบ่มีปลาบ่มีกบมีเขียดก็ต้มที่น้ำแดงซื่อๆ ก็แซ่บไม่ไงนะ กินง่าย กินง่ายกินหลายพร้อม <laughs> เอาดู เพิ่นว่า มีมาแกงใส่มาแกงได้บ่เป็นหยัง มีหอยขมก็ใส่หอยขม มันใหญ่ต้มน้ำให้ไหม แล้วก็มาให้มันเย็นได้ค่อยเอามายอง บางคนก็จะใส่น้ำมันเปล่าธรรมดาก็ได้บ่เป็นหยัง แต่มันใหญ่ต้มน้ำอยู่ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่ปลากระป๋องเด้อ มาแต่ก่อนอยู่กับหลานเนาะ เฮ็ดตุหลานกิน หลานก็มักเด้ หลานสาวอยู่อริสภูมิ อ้ายแบบบ่มักกินเนี่ย มีตามแถวป่ามันไม่ก่อนนะ สมือเจ้ากระปูอะไรล่ะ ตับพอดีคำ ใส่เลย นี่เผ็ดหลายเด้อมันอันนั้นมันสิออกฮ้อนดองอันเนี้ย ถ้าไปบ่ฮู้จักก็พิมพ์เข้าไปว่า เครือหมอน้อยมันจะขึ้นมาเลย จะจะเห็นแบบเต็มนวดเต็มที่เป็นเครือเป็นเป็นเถาวัลย์น่ะ มันเป็นเถาวัลย์แล้วเสียงไม่แย่ก็บ่ค่อยชัดเจนมาได้ลูก ยังงั้นคอแหบอยู่ เอ็ดซูอยู่ใส่ลูก เขาว่า คนท้อง กินยามท้อง มาขอดูง่ายสวยโบราณโบราณเนาะเพิ่นว่า แต่มันนี่ก็ออกลูกน้ำหมอแล้ว เขาบ่ซีเรียสแล้ว แต่สมัยไม่รักแม่ก็กินแล้วว่า เอามายองกินเลยบ่ต้องปรุงหยังแล้วว่า สิขอลูกง่ายเพิ่นว่า แต่แม่ยอดกินเพราะแซ่บมัก ไม่ลองเหรอ ไปกี้มานะกินหมอน้อย ยายบุตร มาลองดูสิเคยกินบ้างเนี่ย ยายบุตรบอกว่า ทำหมาน้อยแล้วเรียกด้วยนะ มันจะอยากดูว่าเป็นยังไงมันว่า จ้า แม่นางเริ่มละลายละลายออกแล้ว ทิ้งไม่นานไม่ได้ไม่เกินถึงหนึ่งชั่วโมง ก็จะละลาย กับคือ <coughs> บ่รู้ไรสำหรับเลยเนาะ ยายหน่อยว่าเอ้ยยายไม่ยายจะบอกดูเนาะว่าซั่นว่า <coughs> เราแซว ระวังติดคอเด้อว่าซั่นว่า จะลองไหมเนี่ย ไม่ลอง อร่อยนะ ลองเลยเหรอ ของพูดไม่ไง เพิ่นเอามาให้หลายถุงบักใหญ่หนึ่งเลยแม่ อืม แม่บ่ได้ถุงเนี่ย เก็บไว้ตู้เย็นไว้ย่องกินยามอยาก แม่ใส่พริกอัน หั่นเอานะ พริกจังหน่อย ถ้าเมื่อบ้านปีใหม่ หลานสาวเส้นกินตลอดแหละ อืม อืมผม มาใส่เนาะ ไม่ได้เมื่อบ้านสองปีแล้ว ไม่ได้กินแล้ว เบิดแอนแซนเลยแต่น้ำที่มันละลายออกไป ต้มน้ำให้สุกแล้วต้มมะระให้สุก ยกเว้นอันนี้ บ่ต้องสุก ยองนางเลย เอาละเนาะมันไงก็อิ่มแล้วเนาะลูก กินได้ไหมนาง น้ำยานางกระเบิดจ้ะ เอาละเนาะลูกเนาะ ใหญ่เบิดถาดหนึ่งพอดีเลยจ้ะ แม่อยากกินเท่าที่มีกินยันใบแสนยำนั่นจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ยายด้วยลูกเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า